แยกแยะกันดีๆนะครับ ใครต่อใครที่ด่าหน้ากันออกมาแสดงความเห็น กรณีประหารชีวิตทางการเมืองช่อพรรณิกา
ค่ะ
ด้วยข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรง
อืม
ที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ กฎหมาย 112 ไม่เกี่ยวเลย
ค่ะ
เขาไม่ได้แตะข้อกล่าวหาพาดพิงสถาบัน ไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเลยแต่สิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากก็คือข้อหาผิดจริยธรรมข้อหาผิดจริยธรรมข้อหาผิดจริยธรรม
ค่ะ อืม ร้ายแรง ขั้นร้ายแรง
ควรนำมาใช้อย่างไรควรนำมาใช้แค่ไหน
อืม
และที่สำคัญที่สุดขณะนี้มันได้เกิดอารมณ์ในสังคมอยู่อารมณ์หนึ่งนั่นก็คือ ถ้าจะใช้กันแบบนี้ อย่างเคร่งครัด เอากันทั่วหน้านะ
ค่ะ
ต้องคดี ในต่างประเทศ สามารถกลับมาเป็นรัฐมนตรีในประเทศไทยได้
อันนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะ
ไปยืนด่าพระที่หน้าวัด
ไม่กลาง
ตัวเองสวมหมวกสว
ไม่กลาง
ก็อุ้มกันเองทางวุฒิสภา
ไม่กลาง ไม่กลาง
ฟอกสขาวจั๊วไม่กลาง
ไม่กลางค่ะ ไม่กลาง
สวหลุดคำว่าไม่ตบกระบาลพระก็ดีแล้ว แน่ๆไม่ตบกระบาลพระก็ดีแล้วกล้าหลุดคำนี้ออกมาไม่กลาง
ไม่กลางเลย
ไม่ผิดจริยธรรม
ถ้าจะผิดตักเตือนเล็กน้อยเขายังไม่เห็นด้วยเลยตักเตือนเล็กน้อย
โอเคแค่ว่าเก่าตักเตือนยังไม่ยอมเลย
ไม่ได้ไม่ผิดไงก็ไม่กลางไง อย่ากล่าวหา
อ่ะโอเคถ้าพูดถึงคดีจริยธรรมที่จบด้วยการตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้ว
นับถึงวันนี้
ค่ะ
นับถึงวันนี้นับถึงวันนี้
ค่ะ โดนไปเท่าไหร่แล้วคะ
นับถึงวันนี้ ถูกเชือดเซ่นคดีจริยธรรมไปแล้ว4คนด้วยกัน
4 นักการเมือง เป็น 4 นักการเมืองสุภาพสตรี
เริ่มจา
มาแล้ว
ก ศพที่หนึ่งก่อน
นำร่องคนแรกที่ประเดิม
ศพที่หนึ่งก่อนเริ่มจากศพที่หนึ่งก่อน 17 เมษายน 2565 ศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตทางการเมืองเอปารินา
เรื่องบุกรุกที่ดินรัฐ ผิดจริยธรรม
บุกรุกที่ดินรัฐ
และผิดจริยธรรมร้ายแรง
บุกรุกที่ดินรัฐถูกกล่าวหาว่าบุกรุกที่ดินรัฐคดีไปสองทาง
ค่ะ
ทางหนึ่ง ไปทางอาญา ก็ว่ากันไปบุกรุกที่ดินรัฐจะผิดอาญาหรือไม่
อ่ะ ตามกระบวนการ
แต่อีกทางหนึ่ง เป็นคดีคู่ขนานเป็นคดีว่ากันด้วยเรื่องผิดจริยธรรมถูก
เพราะเป็น ใช่ เพราะเป็นสสไงก็เลยผิดจริยธรรม
ศาลฎีกาพิพากษาว่า
ผิดค่ะ ผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง
ไม่รอผลคดีอาญาบุกรุกจริงหรือไม่เอาเป็นว่าปปช.มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าบุกรุกที่ดินรัฐ
ค่ะ
รับฟังได้ในเบื้องต้น ผิดจริยธรรมร้ายแรงเชือดเลยประหารชีวิตทางการเมืองเลยตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเลย
ถูกเส้นสังเวยเป็นคนแรกนะประหารชีวิตทางการเมือง
อ้าว ศพที่2
ค่ะ
22 กุมภาพันธ์ 2566 ศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตทางการเมือง
ค่ะ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะรัฐมนตรีโอนะคะกนกวรรณวิลาวัลย์ในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐเหมือนกัน
ครูโอครูโอครูโอกนกวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครูโอ ศึกษาธิการ ค่ะ
ก็
โดนด้วย
ถูกปปช.เช็คบินเรื่องบุกรุกที่ดินรัฐเช่นกัน
ค่ะ
จากปปช.คดีก็แตกเป็นสองคดี
เหมือนกัน
ไปสองทางคู่ขนานกันไปทางอาญาบุกรุกที่ดินรัฐก็ไป
รอก่อน
ผิดจริยธรรมก็ไปที่ศาลฎีกา
อันนี้เร็ว
อันนี้ก็เร็วอันนี้ก็เร็วอันนี้ก็เร็ว
เร็วกว่า
ศพที่3 3 สิงหาคม 2566 ศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตทางการเมืองอุ๋มธนิการ
ท่านการ พรพงษาโรจน์นะคะเป็นอดีตสสพลังประชารัฐสสกทม
กรุงเทพนี่แหละ
ใช่ค่ะกรุงเทพ
ข้อหา
เสียบบัตรแทนกันจำได้ใช่ไหมเรื่องนี้เสียบบัตรแทนกัน
ตัวไม่อยู่ให้เพื่อนสสเสียบบัตรแทน
นั่นแหละโดนเลย
โดนเลย
ประหารชีวิตทางการเมืองด้วยโดนขั้นร้ายแรงขนาดนี้
โอเคอาญานั่นก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่คู่ขนานเป็นคดีว่ากันด้วยเรื่องจริยธรรม
จริยธรรม โดนก่อนไง
คดีจริยธรรมจะไม่รอผลคดีหลัก
ไม่รู้ว่าผลยังไง
ทางนี้เอาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
และศพที่ 4 20 กันยา 2566 เมื่อวาน
เมื่อวานสดๆร้อนๆค่ะถึงคิวนะคะศาลฎีกาตัดสินประหารชีวิตทางการเมืองคุณช่อพรรณิกา กรณีโพสต์ภาพนะคะแล้วก็ข้อความพาดพิงสถาบันนั่นเอง